Hi สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแมทธิวอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำการรีวิวในส่วนของการใช้งานพื้นฐานของตัว SONY XAV-AX แปดพันหนึ่งร้อย ไปแล้วเนี่ย วันนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนที่ได้เพิ่มเติมมาจากตัว เอ เอ็กซ์ แปดพัน นะครับ ก็คือในส่วนของช่อง HDMI IN ที่มุมซ้ายล่างของตัวจอนี้นะครับ สำหรับประโยชน์ของการใช้งานของช่อง HDMI เนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่เราจะสะท้อนหน้าจอจากตัวโทรศัพท์มือถือครับ การที่เราจะเชื่อมต่อกับกล่อง Android Box AI Box หรือว่า Smart Box ที่กำลังฮิตมากๆครับตอนนี้ หรือแม้แต่กระทั่งการที่เราเนี่ยจะเชื่อมต่อกับตัวกล่องทีวีดิจิตอลติดรถยนต์ครับ หรือว่ากล่องทีวีจากค่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส Play หรือ True ไอ ดี ครับ โดยวันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเตรียมนะครับเป็นกล่อง Android Box ตัวนี้นะ แล้วก็ส่วนของกล่อง True ไอ ดี ครับพร้อมกับรีโมทเนี่ยเดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้งานให้ดูกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสำหรับตัวช่อง HDMI เนี่ยทำงานกับตัว นวัตกรรมอื่นๆแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับตัว Android Box เนี่ยก็ได้ทำการเชื่อมต่อกับเครื่องเล่น SONY ด้วยสาย HDMI เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้งาน สำหรับตัวเมาส์ที่เห็นอยู่นะครับ สามารถใช้ในส่วนของเมาส์ไร้สายครับผมหรือว่า รีโมทไร้สายที่มีตัวรับสัญญาณเป็น ยู เอส บี นะครับ สามารถเสียบกับตัว Android Box ได้เลย สำหรับ Android Box เนี่ยฮะก็เปรียบเสมือนเป็นจอ Android ครับ มีสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้ครับ หรือว่าแอปพลิเคชันที่มีอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ อาทิเช่น ในส่วนของ YouTube ครับ สามารถโหลดเกมต่างๆได้ครับ หรือว่าแอปพลิเคชันเพลงครับ เช่น JOOX Netflix ครับ ดูทีวีออนไลน์ต่างๆ สามารถใช้งานได้อย่างดีเลยแหละครับ มาลองดูกันที่ Netflix กันก่อนเลยดีกว่าครับ สำหรับความเร็วหรือความแรงนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับที่ตัวกล่อง Android Box นะครับ เพราะว่า ตัวจอเนี่ยเป็นแค่ตัวที่รับสัญญาณมานั่นเองครับ โอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยตัว Netflix ก็ได้เริ่มทำงานแล้วนะครับ มาครับผมก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ฮะ เรามาลองดูหนังกันสักเรื่องดีกว่าครับ อ่าลองดูเป็นซีรีส์ตัวนี้ก็ได้ครับ มาครับผมเริ่มเล่นกันเลยครับ สามารถกดเพิ่มเสียงจากตัวเครื่องเล่น SONY ตรงนี้ก็ได้ครับ
高い高い壁。その向こうはどん俺一人では決して見ることのできない景色。
ยังมีในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวลองลองออกไปดูกัน นี่ฮะ หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่เป็น YouTube ครับ มาฮะ ลองดู YouTube กันสักตอนดีกว่าครับ นี่ฮะ สามารถเลือกตอนต่างๆอื่นๆได้นะครับผม ก็แล้วแต่จะเลือกเลยครับ นี่ฮะ นี่ก็คือการใช้งานในส่วนของ Android Box นั่นเองครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เพิ่มเติมครับ จากตัว Google Play Store ของ Android Box นั้นๆเองครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเชื่อมต่อตัวเครื่องเล่น SONY XAV-AX แปดพันหนึ่งร้อย เข้ากับตัว กล่อง True ไอ ดี แล้วนะครับ ผ่านตัวสาย HDMI ครับเนี่ย เสียบกับตัวหน้าจอแล้วก็มาเสียบที่ตัวกล่อง True ครับ แล้วก็ทำการปล่อยไฟครับผมเข้าตัวกล่อง True ไอ ดี หลังจากนั้นครับกดไปที่ปุ่ม HDMI ตัวนี้ฮะ ก็เปรียบเสมือนการดูทีวีเลยนะฮะ สำหรับการใช้งานกล่อง True ไอ ดี นะครับ สามารถควบคุมผ่านตัวรีโมทตรงนี้ได้เลยนะฮะ ลองกดปุ่ม Home ดูครับ ก็จะมีในส่วนของหนังจาก True นะฮะ หรือว่าการใช้งานในส่วนของ Netflix ก็ได้ครับ ลองดูหนังกันสักเรื่องดีกว่าฮะ เพิ่มเสียงได้จากตัวรีโมทเลยครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับผม หรือว่าการใช้งานในส่วนของ ตัว YouTube ครับ เป็น YouTube ที่อยู่ในตัวกล่อง True ไอ ดี นะฮะ ก็ลองกดดูได้ หรือแม้แต่กระทั่งการดูทีวีปกตินะฮะ เราก็สามารถดูได้ครับ นี่ครับผม เพิ่มเสียงได้ หรือว่าการเปลี่ยนช่องจากตัวรีโมทเนี่ยฮะ ก็สามารถกดได้ที่ตัวรีโมทเลยครับ เลือกช่องได้ครับ
ดูเหมือนไม่ยาก แต่จำเป็นต้องใช้ความอดทน แต่บรรดาคนงานชายทั้งเจ็ดคนที่นี่
นี่ก็เป็นการใช้งานในส่วนของกล่องทีวีนั่นเองนะครับ
ชาว
เชื่อมต่อด้วยสาย HDMI กับตัวเครื่องเล่นครับ
ต้องตลบหลัง
ในตัวเครื่องเล่น SONY XAV-AX แปดพันหนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ ยังสามารถรองรับเรื่องการใช้งาน ทีวีดิจิตอลติดรถยนต์ได้ด้วยนะครับ สำหรับอีกหนึ่งประโยชน์นะครับของช่อง HDMI ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการสะท้อนหน้าจอจากตัวมือถือครับ เพียงแค่เรานะครับหาตัวอะแดปเตอร์แปลงจากช่องสายชาร์จตรงนี้นะฮะให้กลายเป็นช่อง HDMI แล้วทำการเชื่อมต่อกับตัวเครื่องเล่น SONY XAV AX แปดพันหนึ่งร้อย ตัวนี้ด้วยสาย HDMI ครับ ก็สามารถสะท้อนหน้าจอจากตัวมือถือได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ สำหรับความสมบูรณ์แบบนั้นคืออะไร คือเรื่องที่เราเนี่ยสามารถสะท้อนหน้าจอได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่อ bluetooth การที่เราสามารถใช้งานแอป Netflix ได้ ถือว่าสมบูรณ์แบบมากกว่าการสะท้อนหน้าจอผ่านตัว weblink แน่นอนครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในตัวเครื่องเล่น SONY XAV AX แปดพันหนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม ครับ หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ พี โอ เอ็น อี นั่นเองครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ชอบในวิดีโอการรีวิวในตอนนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆในนวัตกรรมในรถยนต์นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับเครื่องเล่น SONY XAV AX แปดพันหนึ่งร้อย Top Model สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นั่นเองครับ บ๊ายบายครับ